ยว เหมียว เหมียว เออ แมวดิ โอ้โห กวนใจมากตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย มีใครฮู้จักพ่องมันคือแมงอะหยัง หน่วยอะหยังเนี่ย ผ่อละ หันอ้ายสมชายเปิ้นเอาไปกิ๋นเนี่ย เปิ้นว่าเหมาะขนาดเน่อ แล้วแต่หัวแม่มันเนี่ย หัวเบ้อเร่อเบ้อเท่ออยู่ในดินปู๊นน่ะ เนี่ย ใผฮู้จักพ่องบอกผมกำโล มันคือแมงอะหยังเนี่ย หน่วยอะหยังเนี่ย เหมือนมันอะ มันเวลาต้มมาปุ๊บ ผมเกยต้มเตื้อ มันเป๋นเหมือนมันอะ แต่เส้นมันนักอะ ตังในนะ เนี่ย อันออกจะสีม่วงตวยก้า สีม่วงสีอะหยังเนี่ย จ๋ำบ่ได้ละ ต๋ามนั้นนะ ไอ้เหมียวนะ ถุงทอง นู่นจ้องกิ๋นนกหมดแล้วครับพี่น้องจ๋า นี่กี่ต้นเนี่ย ต้นสนนี่นะ มันปีนไปกิ๋นนกหมด เทาะ ลูกนก ลูกนกคาบมาหื้อตลอด อ่ะ วางก่อนนี่ และนี่ครับ ต้องขอบคุณน้องหลินครับพี่น้องจ๋า ยกตู้แช่หื้อ โอ้ย ได้เอามาประดับร้าน ร้านนี้ต้องบอกว่าร้านเขาให้นะ มีคนเขาให้มาเท่านั้นนะครับพี่น้องจ๋า นี่ อภินันทนาการจากน้องหลินครับ ขอบคุณครับ โดยเฉพาะอันนี้ก็ไอ้โต๊ะเนี้ย โต๊ะเคาน์เตอร์เนี่ย อะอย่างว่าไอ้โรดวัดเจดีย์เหลี่ยม ยกหื้อ แล้วก็พร้อมครอบครัว โน่น ตู้เย็นนี่ ตู้ใหญ่นี่ของแม่ตุ๋ยนี่ <laughs> เออ นี่ของแม่ตุ๋ย อันนี้นะ อ๋อ ต๋ามนั้นจะผมวีเจเสือน้อยพาท่านแอ่วนะ ถ้าใครฮู้จักก็บอกพ่อง นี่คือบรรยากาศโดยรวมครับ ปีใหม่นี้ใครอยากจะมาฉลอง อันก็มาตี้แอ่วตี้เถิน อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง บ้านหนองบัวเด้อ เรามาเคาท์ดาวน์ตี้นี่กั๋น ม่วนแต๊ๆ ขอบอก งอ เตรียมบรรยากาศไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หนาวมาก เมื่อคืน 22 องศา ถ้าตอนดึกๆ ก็ประมาณ 10 กว่า น่าจะ 17 18 ว่ะ หนาวมาก ผ้าห่มสามผืน ผ้าตั๋วสามผืน เอาบ่อยู่เจ้า